สปอยด่วนมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ นะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่บอกเลยว่ามีการสูญเสียเนี่ยเยอะมากๆนะโอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเหล่าสาวกวันพีชและแฟนๆวันพีชทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มังงะวันพีชนะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ เนี่ยเดินทางมาไกลมากๆแล้วนะทุกคนและตอนนี้นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยสำหรับเนื้อเรื่องนะครับโอเคนะครับพูดกันมามากแล้วเราตัดเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับจะเริ่มมาด้วยที่ทุกคนนะครับเห็นคุมะเนี่ยโผล่ตัวมานะครับแล้วก็ตกใจกันอย่างมากเลยนะและการต่อสู้นะครับที่บอกเลยว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อตัวของคุมะและแซทเทิร์นนะครับได้ทำการต่อสู้กันแต่ในครั้งนี้แซทเทิร์นไม่ได้เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในการต่อสู้กลับเป็นฝ่ายคุมะนะครับที่ได้เปรียบในการต่อสู้ในครั้งนี้โดยที่ตัวของแซทเทิร์นเนี่ยไม่มีทางสวนได้เลยคุมะเนี่ยนะครับได้ทำการโจมตีอย่างหนักและต่อเนื่องโดยที่เนื้อเรื่องนะครับก็ได้บอกว่าตัวของแซทเทิร์นเนี่ยได้ทำการสูญเสียขาและแขนไปนั่นก็อาจจะหมายความว่าตัวของแซทเทิร์นเนี่ยได้ทำการแพ้ในสงครามครั้งนี้หรือเปล่านะครับแต่ตัวของผมเนี่ยก็ยังคิดว่าไม่หรอกนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่คิซารุกันบ้างดีกว่านะทุกคนทางด้านของคิซารุนะครับได้ทำการฟื้นขึ้นมาและตัวของเขานะครับก็ค่อยๆรวบรวมสติก่อนที่ตัวของคิซารุเนี่ยจะเริ่มทำการโจมตีกลุ่มหมวกฟางอีกรอบและตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยเริ่มกลับมาได้เปรียบในการต่อสู้เหตุผลนั้นก็คือตัวของแซทเทิร์นได้ทำการสูญเสียแขนและขาทำให้ฝ่ายหมวกฟางนะครับกลับมาได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้ตัดภาพมาทางด้านฝ่ายทหารเรือกันบ้างนะทุกคนตอนนี้นะครับพวกเขาได้รับคำสั่งในการโจมตีและทำลายนะครับเกาะเอ็กเฮดนะแต่ทุกอย่างนะครับที่ทำมาก็เริ่มหยุดลงเมื่อตัวของคุมะนะครับที่ต่อสู้กับแซทเทิร์นอยู่เนี่ยได้ทำการงอกแขนและขาขึ้นมาใหม่ทำให้ตัวคุมะเนี่ยนะครับตกใจเป็นอย่างมากนะและการต่อสู้ที่ดุเดือดนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งนะเมื่อตัวของแซทเทิร์นนะครับได้ทำการโจมตีนะครับไปที่คุมะแต่ในเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่ได้บอกว่าแซทเทิร์นเนี่ยใช้ท่าอะไรนะครับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคุมะก็ไม่ได้บอกเหมือนกันแต่ก็ต้องเป็นการโจมตีนะครับที่รุนแรงมากๆเลยนะครับถึงทำให้แซทเทิร์นเนี่ยนะฮะถึงกับแขนขาดขาขาดกันเลยนะพลังโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายของแซทเทิร์นมากและลูฟี่นะครับที่ต่อสู้กับคิซารุเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆเลยเอาจริงๆนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าตัวคิซารุเนี่ยประมาทในการต่อสู้เป็นอย่างมากอาจจะมาจากนิสัยที่ติดเล่นของตัวเขาเองแต่ก็นั่นแหละครับผมว่าคิซารุเนี่ยก็คงไม่แพ้ง่ายๆหรอกเอาเป็นว่าถ้ามังงะตัวเต็มมาเนี่ยผมจะมาเล่าแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายทุกคน